ตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องนะครับ
เออ นี่ห้องใครอะ
อันนี้น่าจะเป็นห้องนอนของเราเองนะ
อ๋อถือว่ากว้างอยู่นะเนี่ย
ก็ดูจากส่วนสูงแล้วเราน่าจะเป็นเด็กน้อยนะครับทุกคนนะ
เตียงยาวมากเลย
โอเค เราเป็นเด็กผู้ชายแน่นอนเอานี่ไง
มีลูกบอลอะปักอ่ะเตะไม่ได้
มีลูกบอลแล้วก็
รถของเล่น
ใช่ครับ เป็นรถคันสีแดงสุดเท่นะ
อ่า
โอเค บิลลี่ where are you
อ๋อเราชื่อบิลลี่
คือแม่เราเรียกมาหาแม่หน่อย โอเค ทุกคนตอนนี้เหมือนแม่เรียก โอ้โห แม่ใช้งานเราหรือเปล่าวะ
เออไม่อาจจะไม่ใช้งานก็ได้
แม่ว่าไงครับ แป๊บหนึ่งนะเอาเขาให้กดว่า go outside อ่ะ and talk to mom โอเค แม่ และนี่คือห้องของใครอ่ะ
ห้องพี่สาวเปล่า
พี่สาวเราเหรอคุณรู้ได้ไงทำไมถึงต้องเป็นพี่สาวอ่ะทำไมไม่เป็นน้องสาว
เออ ก็อาจจะเออทั้งสองอ่ะไม่พี่สาวก็น้องสาวอ่ะ
โอเค ดูจากอันนี้แล้วน่าจะเด็กเด็กเหมือนกันว่ะทุกคน
อืม
น่าจะเป็นน้องเราหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
เออเพราะว่าตกแต่งห้องแบบว่ามีความเป็นเด็กเนาะ
โอเค ไปหาแม่ก่อนละกันแม่เรียกแล้วเป็นเด็กดีเวลาแม่เรียกต้องไปรีบไปหาเลย
อืม
อย่ามัวแต่แบบระเหยลอยชายนะครับ โอเคแม่น่าจะอยู่ข้างนอกทุกคน
<laughs>
โอเคไป
โอเคโอเคไป
นั่งกับประตู ออกเลย ใครอ่ะ
น้องสาวเราเปล่า
ใช่ไหมโอ้โห
จะใช่นะ
เราก็มีน้องสาวที่หน้าตาน่ารักเหมือนกันนะครับเนี่ย
เออชื่อจอยซี่
ชื่อจอยซี่เหรอ
จอยเออจอยจอย
จอยเหรอ จอยเหรอ
จอยจอยอะไรเนี่ย
โอเคเหมือนว่าเขาจะตั้งใจทำให้เราตกใจเหรอ
อายุเคเหมือนเขาล้มนะเมื่อกี้
น้องพี่ น้องเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
เออเพราะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ พี่ชายเราไปดูทีวีกันเถอะ โอเค เหมือนกับว่าน้องสาวเราชวนเราไปดูทีวีนะ แต่ว่าเมื่อกี้แม่เราเรียกอะดิ
เออเราก็ต้องไปไป
เดี๋ยวตัวพี่จะมาได้ไหม น้องรอพี่แป๊บหนึ่งได้ไหม
เออเดี๋ยวพี่มา
ได้ไหม รอพี่อยู่ตรงนี้ โอเคไหมครับ
อ่ารอก่อนรอก่อน
รอพี่อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่มาพี่ไปหาแม่ก่อน แม่ โอ้
เฮ้ยอ๋อทีวีเหรอ
โหดิ อ๋อที่เขาชวนเรามานั่งดูทีวีนี่ว่า
โอ้ยบ้านเราเนี่ยใหญ่เหมือนกันนะ
ทีวีก็จอใหญ่บ้านก็หลัง โอ้โห ประตูไหนเนี่ย
ประตูไหนวะ
แล้วแม่
มีหลายประตูเหลือเกิน
พี่บอกว่าเดี๋ยวรอพี่ก่อนได้ไหมล่ะคนดี นะน้องพี่ รอพี่ก่อนเดี๋ยวพี่ไปหาแม่ก่อนแม่ครับ
เออแม่อยู่ไหนแม่
แม่
แม่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่รูปอะไรอ่ะ
รูปครอบครัวว่ะ
โอ้ยแต่ทำไมมันมืดๆนั่นแหละ
มันดูน่ากลัวจังวะรูปครอบครัว
เออมันดูเคร่งขรึมยังไงไม่รู้
แม่ครับอยู่ในครัวหรือเปล่า อุ๊ย
โอ้ย
มันจะตกใจตรงนี้แหละ
เออตามมาอยู่ได้
แม่ แม่ไม่อยู่อ่ะทุกคน อันนี้คืออะไร อ๋อ โต๊ะแบบ
เรากินข้าว
โอเค แม่ครับ ผมมาแล้ว
แม่จ๋า
แม่ โอ
อ๋อ้ โอ้ย
อุ้ยทุกคนดูบรรยากาศดิ
บรรยากาศดีครับ
แม่ครับ โอ้โห ดูแม่ แม่ไปทำอะไรมา ทำไมตาแม่เป็นสีนั่นล่ะครับ
ปกติไง
สวัสดี แม่เมื่อกี้เรียกผมมีอะไรหรือเปล่าครับ
เออ
เฮ้ยอ๋อเราคุยกับแม่ได้เหมือนเราเลือกบทสนทนาได้นะแม่ดู
อ๋อ
วันนี้อากาศดีนะครับแม่โอเคอันแรก ใช่จ้ะบิลลี่ ฉันหวังว่ามันจะ อากาศดีแบบนี้ไปตลอดนะ
อา
โอเคคุยอะไรดีกะ
เออคุณเรียกฉันเหรอแม่
แม่เรียกผมมาทำไมครับ
คุณเรียก
บิลลี่ช่วยอะไรแม่หน่อยได้ไหม ช่วยไปตากผ้าให้แม่หน่อย ผ้าอยู่ในตะกร้า
โอ้โฮ เราตัวแค่นี้ตากผ้าแล้วอะ
แล้วแม่ทำอะไรครับ
รดน้ำต้นไม้
โอ้โหแม่
แทนที่จะไปแม่จะไปตากผ้าแล้วให้เรารด
ทำไมล่ะแต่ไม่เป็นไรเด็กดี
สุดจริงๆ ทำไม อืมเด็กดี
ทำได้ทุกอย่างตามที่แม่บอกนะครับ
อา Good boy ไง
โอเคนี่เหรอ
อา
โอเคโอ้โห อันนี้คืออะไรอ่ะ
กางเกง
น่าจะเป็นกางเกงอ๋อ นี่แหละตากกางเกงถูกไหมไม่ถูก
ใช่เปล่าเนี่ยอันนี้เหรอ
ถูกป่าวะทุกคน อ่ะ
อาโอเค
ตากกางเกงขาสั้นอันนี้ดูจากอันนี้น่าจะเป็น ขายาวขึ้นมาหน่อย
อายาวขึ้นมานิดหนึ่ง
กางเกงจอร์จหรือเปล่า
อา
แล้วก็อันต่อไป
เสื้อฮู้ด
ฮูดเหรอ
อาจารย์ขวาใช่
ฮูดใช่ไหม โอเคฮูดสีแดงครับแล้วก็อันนี้เสื้อใครเนี่ย
เออเสื้อแม่เปล่า
โอเคเสื้อแขนยาวนะคอปกของพ่อหรือเปล่าว่าพ่อไว้แบบใส่ไปทำงานแบบนี้
เออ อืมๆ
โอเคแล้วนี่น่าจะเป็นอันสุดท้าย
เสื้อกล้าม
เสื้อกล้ามของคุณแม่ โอเคเหมือนว่าแม่บอกว่าเหมือนได้ยินเสียงของน้องสาวเราเรียกนะ
โอเคๆ
แม่เป็นนักเรียนญี่ปุ่นเหรอครับ
ทำไมอะ
อย่าตดนะแม่ โอเคว่าไงจ้าน้องพี่มาแล้วจ้าโอเคทุกคนไปดูน้องสิ
โอ้ อุ๊ยทำไมเศร้าจังอะ
ทำไมมันยืนแบบอะไรแบบนี้วะ พี่มาแล้วนะไม่ต้องร้อง
พี่มาแล้วเออ
โอเคได้เวลาที่เราจะไปนั่งดูทีวีกันแล้ว
เออ
ไปเลยละกันนะครับน้องจอย
อาเขาบอกให้เราไปนั่งที่โซฟา
โอเคนั่งโซฟานี้นะโอเค เดี๋ยวพี่นั่งก่อนนะแล้วน้องก็โอเคนั่งข้างๆกัน
อืม
โอ้โหนี่มันการ์ตูนอะไรเนี่ย อะไรผจญภัยสักอย่างหนึ่ง Big Brother โอเค
บอก พี่ชาย
เหมือนว่ามีเพื่อนเคยมาที่บ้านแล้วเขาบอกว่าเขาเห็นอะไรบางอย่างในห้องน้ำ
อา เห็นไรอะ
แล้วเขาเห็นอะไรล่ะน้องพี่ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาวตาสีแดง
ก็จ้องมองเพื่อนของเพื่อนของเขาอยู่
เฮ้ยเอาดี ไม่
เขาว่าก็เหมือนคุณอยู่นะ
ก็หน้าตาคล้ายๆกันนะ
เออ เออๆแค่อยากบอกเฉยๆนะไม่มีอะไรหรอก
แล้วจะบอกให้กลัวทำไมเรา อุ้ยยิ่งกลัวอยู่
เออ
โอเคดูไปดูด้วย นี่คือการโอเหมือนกับว่าฉันปวดฉี่ละ
โอ้
ยังไงถ้าไปฉี่แล้วก็ช่วยหยิบอะไรในตู้เย็นมาให้กินด้วยเหรอ
ในตู้เย็นครับ
โอเคพี่ชายขอบใจโอเคน้องก็ขอบใจเราด้วยโอเคทุกคนเราคงจะต้องไปฉี่ละ
โอเคครับ
คือฉี่ตรงนี้ไม่ได้ใช่ปะ
ใครมันจะบ้าฉี่ตรงนี้เลย
โซฟาเนี่ยไม่ได้เนาะ
ไม่น่า
โอเคเราจะต้องไปฉี่ในห้องน้ำเขาทุกคน
อืม
ถ้าฉี่ข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวแม่ตี
ครับ
โอเคตามลูกศรไป โอ้นี่นะโอ้ห้องน้ำสะอาดอยู่นะเนี่ย
สะอาดเลยอะ
โอเคมีที่อาบน้ำอ๋อนี่ไง
อ๋อนี่
คิดว่าให้ไปฉี่ตรงในนี้ในท่อระบายน้ำ
โหเหม็นแย่เลยอะ
<laughs> โอเคมาได้เวลาฉี่ครับทุกคน
ฉี่เลย
อ่ะเบ่งสักหน่อย เฮ้ยเราจะฉี่
อย่าบอกนะ
อย่านะโอ้โห
โอ้โหท่อแตกนะ
มันฉี่มัน เฮ้ย
เสียงอะไรอะ
เสียง ลุกอัพคืออะไรอ่ะ
มองข้างบน
ไม่เห็นมีอะไรนี่ลุกอัพ
ก็ไม่มีอะไรนะ
ก็มีแต่ฉี่อ่ะ
เออ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ฉี่ให้เสร็จก่อน
โอเค โหฉี่นานจังวะทุกคน
สงสัยอั้นมานานไง
นี่อั้นตั้งแต่เมื่อวานเลยปะเนี่ย ถึงขั้นกระเพาะปัสสาวะอักเสบทุกคนอย่าอั้นฉี่นะ
เอออันฉี่ไม่ดีนะครับ
มันให้ทำอะไรอ่ะฉี่นาน
กดเปล่าโอ้ย ตัวไรอะ
ใช่ที่น้องบอกไหม ที่น้องบอกเราอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไหมอะ
ใช่ใช่ไหมอ่ะที่บอกเห็นผู้หญิงขาวๆตาแดงอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
เออ
คือผีแอบดูเราฉี่วะ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
แอบดูอันนี้ว่ะ
แอบดูปิกาจูเราเหรอ
เออ
ผีโรคจิตนี่หว่า ใช่ไหมอ่ะ
ตัวอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครอ่ะ ดูตาดิ เธอเป็นใคร วิ่งเลยอ่ะ
เออ
ใครอ่ะ
ไปไหนแล้ววะ
หายไปแล้วทุกคน
อุ้ยคนหลอนเลย
เฮ้ย
หลอนจัดอะ
แล้วทำไมวิ่งแบบนั้นน่ะ
เออถ้าวิ่งโคตรแปลกเลย
แต่ถ้าผีมันวิ่งเหรอวะ
มันก็วิ่งได้นะ
โอเคเปิดตู้เย็นก่อนน้องเราสั่งอะไรอ่ะจำได้ไหม
โอ้ ฟู้ดอะอะไรก็ได้มั้ง
แซนด์วิชว่ะทุกคน
แซนด์วิชอ๋อโอเค
เอ้าเฮ้ย
เออ
อยู่ดีๆมันก็กลับมาสว่างแล้วว่ะ
โอเคก็ถือว่าดี
โอเคเดี๋ยวเราเอาแซนด์วิชไปให้น้องเราแล้วกันนะ
ครับ
น้องจ๋าพี่มาแล้วพร้อมแซนด์วิช
อ้าว
เอา
น้องหาย
เธออยู่ไหนน่ะ
ไปไหนแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย เขาบอกอยู่ห้อง dining room
กินข้าวห้องกินข้าวเหรอแต่ถ้าไปแล้วไม่ใช่ถ้าไม่ใช่น้องล่ะ
น่าจะมั้ง งั้นอาจจะเป็นแม่
นี่ อยู่ในนี้หรือเปล่านะพี่เอาแซนด์วิชมาให้แล้วน่ะ อยู่ในนี้หรือเปล่าพี่เอา
ฮะ อันนี้คือพ่อเราเหรอ
พ่อเราเหรอ
หล่อจังวะ
จะดูพ่อหน้าตาแบบเหนื่อยๆนะทุกคนนะ
เออ
โอเคเดี๋ยวลองคุยกับพ่อหน่อยดิ
อ๋อ
อ๋อพ่อเกิดอะไรขึ้นเหรอเราน่าจะเห็นแบบแววตาของพ่อไง
อืม
ว่าแบบพ่อน่าจะเศร้าอ่ะโอเคทุกคน ไม่มีอะไรหรอกลูกชาย
อ๋อ พ่อ
พอดีพ่อทำงานเหนื่อยเรื่องงานอะไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ
ขอบตาดำอยู่เนี่ย
โอเคทุกคนเหมือนพ่อเราน่าจะพักผ่อนน้อยว่ะ
ทำงานหนักซะด้วย
โอเคเราถามแล้วกันว่าน้องสาวเราอยู่ไหนนะ
อืม
พ่อเห็นน้องสาวไหม
บอกเห็นนะบอกขึ้นไปบนบันไดน่ะ
แล้วพ่ออ้าปากทำไมอ่ะอ๋อง่วงหาว
อ๋อหา
โอเคพ่อบอกว่าน้องเราอยู่ตรงขึ้นบันไดไปว่ะทุกคน โอเคทั้งที่บอกว่าจะกินแซนด์วิช แต่ทำไมถึงหนีขึ้นไปข้างบนล่ะ
อืม อาจจะอยากให้เอาขึ้นมาให้ข้างบนหรือเปล่า
กินข้างบนมดมันจะขึ้นเอานะ
อืม
นี่แหละน่าจะเป็นห้องของน้องสาวเรา พี่เอาแซนด์วิชมาให้แล้วน้อง พี่ เอา แซนด์วิชมาให้
เออ
แล้วครับ ทำไมน้องยืนแบบนั้นล่ะครับ
เชิญ เออทำไมยืนหันหลังงั้นน่ะ
พี่จะค่อยๆกระเถิบไปนะครับน้อง
อืม
พี่กำลังจะเข้าเอาแซนด์วิชไปให้นะครับ
จะกินไหมเนี่ยแซนด์วิชเนี่ย
แซนด์วิชมาแล้ว
มาแล้วครับ
แซนด์วิชมาแล้วกินไหม แซนด์วิช
เออ
แซนด์วิช อะไรอ่ะ
อะไรเหรอเมื่อกี้
เฮ้ยเมื่อกี้ <laughs> คืออะไรอ่ะ
งงเลย
ทุกคนโอ้ยปวดคอเลย เฮ้ย เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ
<chuckles>
น้อง
เมื่อกี้ทำอะไรพี่อะเฮ้ย
เมื่อกี้หลอกอะไรพี่หรือเปล่า
เออ
เมื่อกี้พี่รู้สึกว่ามีอะไรมันพุ่งใส่หน้าพี่น่ะ โอเคนี่แซนด์วิชของเธอนะสาวน้อย
200
โอ้ thank you ขอบคุณค่ะพี่ชายใหญ่
พี่ชายใหญ่
<laughs> Big Brother ไง Big Brother
Big Brother
โอเคเรากลับไปดูทีวีกันเถอะ
เอ้าแล้วขึ้นมาทำไมอะ
แล้วเธอจะขึ้นมาทำไมล่ะน้องพี่โอเคทุกคนเราไปดูทีวีกันตามพี่อ๋อเขาให้เราลงไปก่อนว่ะทุกคน
เออ เจอกันนะน้องสาว
รีบตามมานะการ์ตูนกำลังสนุกเลย มา เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะอันนี้คือเราคิดในใจนะทุกคน
ใช่เออ
เมื่อกี้สิ่งที่ฉันเห็นน่ะมันจริงใช่ไหม ฉันไม่แน่ใจอุ้ย
ใจเบิดเลย
เฮ้ย มาพร้อมตุ๊กตาหมีกับแซนด์วิชน้องอย่ามาเงียบๆแบบนี้สิ
เออเดินให้สู้ไม่เสียงบ้างดิ
พี่ตกใจนะฮะพี่ตกใจมากเลยน่ะอย่าทำกับพี่แบบนี้อีกนะ โอเคไหมเรามาดูทีวีกันเถอะ มาสิ เดินช้าจังเลยหนู
มา
โอเคทุกคนมานั่งดูทีวีกันครับ
ดูต่อดูต่อ
โอเคกินแซนด์วิชอยู่โอเคโอเคใช้ได้อะอันนี้การ์ตูนเรื่องอะไรอะ แก๊ง แม่เราเหรอ
เออ
แม่ร้องไห้ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
แม่ครับ
แม่
แม่ร้องไห้ทำไมอ่ะ
เราสามารถลุกได้ไหม
น้องแม่ร้องไห้
อุ้ยแย่แย่
โอ้ยก็ตกใจเธอนั่นแหละน้องพี่
หน้าตาไปครึ่งหน้านั่นน่ะ
โอ้ยทำไมต้องกระเถิบมาชิดขนาดนี้ล่ะ
เออก็ชิดเกิน
เธอทำแบบนี้พี่กลัวมากรู้ไหม ทำแบบนี้พี่ไม่ชอบเลยนะ โอเคเฮ้ยเขามีไอเดียเขาจะชวนเราทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเธอเห็นไหมที่แม่ร้องไห้หรอ
เออ
เฮ้ย ไหนล่ะนั่น
เอ้า
เมื่อกี้
ยังนั่งเมื่อกี้ยังนั่งตรงนี้อยู่เลย
แม่ก็ นั่งฮือๆอยู่
อืม
หรือว่าเขาจะไปร้องที่อื่นแล้วเขากลัวลูกเห็นเป็นไปได้นะ
เป็นไปได้เป็นไปได้
โอเค
เขาบอกว่า
ดูทีวีจนเบื่อแล้วเนี่ยเรามาเล่นซ่อนแอบกันไหมล่ะพี่ชาย โอเค
จัดไป
จัดไปน้องชายนายเจลไม่ใช่น้องชายดิน้องสาวโอเคเขาบอกว่าอะไรอ่ะเขาจะเป็นน้องเราจะเป็นคนแอบเหรอ
<chuckles> เราไป
นับ1 ถึง 10ที่ห้องเหรอ
ใช่แล้ว
ได้เลยแต่อย่าแอบยากนักนะพี่หาไม่ค่อยเก่งอะน้องโอเคไหม
ไป อืม
เดี๋ยวพี่เป็นพี่ไปขึ้นห้องก่อนแล้วกัน
แล้วก็หลับเลย
โอเคทุกคนเราจะต้องไปนับ1 ถึง 10ว่ะ
อ่า
แล้วน้องสาวของเราจะเป็นคนแอบนะครับ ไหนล่ะโอเคไปที่ห้องเราป่ะหรือห้องน้องวะน่าจะห้องเราเนาะ
ห้องเราห้องเรา
โอเค ตรงนี้แหละแล้วก็หันหน้าเข้าหากำแพง
มับ
มา1 2 3 4 5 6เมื่อกี้เสียงอะไรอะ
สอง สาม เสียงว่าว่าว่า
เหมือนอะไรตกป่ะ
เออ
10ละ โอเคพี่กำลังไปแล้วนะ
มันมืดจังเลย
ทำไมมันมืดตื้อตื้อตื้อ
เออ
แต่โชคยังดี
มีไฟฉาย โห
อุ้ย โอ้โหบรรยากาศ
โคตรหลอนอะ
แล้วเล่นซ่อนแอบเราต้องปิดไฟกันด้วยเหรอน้อง
เพื่อความสมจริงไง
โอเค เพื่อความสมจริงถ้าอย่างนั้นพี่มีไฟฉายอยู่เราก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะทุกคนนะเพราะเรามีไฟฉายอยู่
ใช่ใช่ไหม
ตาแดงๆ
น้องสาวหรือเปล่า
น้องนั่นใช่น้องหรือเปล่านะ ไปยืนทำไมตรงนั้น
เออ
ไหนบอกว่าจะซ่อนแอบไง
เออ ใช่มันเนี่ยน้อง
เฮ้ยนี่มันผมสั้นน่ะ
น้องเราผมยาวนี่
ไม่ใช่น้องนี่
แล้วเอ็งใครอ่ะ
เธอเป็นใครน่ะ
คานไปเลย ไม่รอบนี้ไม่วิ่งคานอ่ะ
คานอย่างไว
เออ
เมื่อกี้ที่เราเห็นน่ะมันคืออะไรวะ โอ้โห มันลงมารอข้างล่างเหรอ
โอ้รอเลยเหรอเฮ้ย
ทำใจดีสู้เสือเอาไว้ เข้มแข็งเอาไว้กัปตัน
โอเค
ไม่มีอะไร ทำอะไรเราได้หรอก
ไม่จริง
มา ใครนะครับ
เฮ้ย จะมีหัวสั่นดุกดิกดุกดิก
ใคร มายืนทำไมตรงนี้
เฮ้ย
ยืนทำไม มันขวางทางรู้ไหม
เฮ้ย
มันขวางทาง คืออะไรเนี่ย
จัดฉากก่อน
ฉากพัง เอา มันเกิดอะไรขึ้นทุกคน
โดนหลอกไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนผมได้ยินเสียงอะไรมาจากแถวนี้ว่ะ
เอาดี
นั่นน่ะ
เออว่ะ
น้องเราแอบในนี้เหรอน้องหรือเปล่า
น้อง
เฮ้ย เนี่ยใช่ปะ
เสียงมันอยู่ในห้อง
ประตูนี้มันต้องใช้กุญแจน่ะ แต่ว่าฉันไม่รู้ว่าประตูไอ้กุญแจนี่มันอยู่ที่ไหนอะ
กุญแจ
นี่มันเสียงอะไร เหมือนเสียงมาจากชั้นสอง
เสียงจาก ฮะ
ใช่เหรอวะ
เออ
ทุกคนเหมือนเราได้ยินเสียงของตกที่ชั้นสองว่ะ
โอเค
ต้องขึ้นไปดู
ขึ้นไปดูหน่อยครับ
น่าจะมีเบาะแสอะไรหรือเปล่า มืดก็มืด
มืดมากเลย
วางเวงอุ้ยห้องนี้เปิดแล้วนี่ว่า
เออ
ใช่ไหมทีแรกมันปิดไว้อยู่นะห้องเนี้ย อันนี้มันคือห้องของใครอ่ะ หุย
ประตูพังเลยอะ
ประตูพังเหรออันนี้ห้องน่าจะห้องพ่อเราไหมอ่ะ
เออ เป็นไปได้มีโน้ตบุ๊กด้วย
ลองดูห้องนี้สิ โอ้โห
ห้องอะไรอ่ะเนี่ยห้องนั่งเล่นเหรอ
ไม่รู้อ่ะ ห้องอะไรไม่
อะไรวะน่ะ อะไรแวบๆวะน่ะ
อะไรอะเมื่อกี้อะไรอะบอกผมด้วยเมื่อกี้มันคืออะไร
ไม่รู้อะเห็นผมยาวๆถือตุ๊กตา
น้องเราเหรอ
ที่เหมือนไม่ใช่น้องเลยอะ
ใช่เหรออุ้ย
อะไรแดงๆกุญแจ
เฮ้ยมีกุญแจด้วยว่ะ เก็บไงวะ นี่คือกุญแจห้องนั้นสินะ
มันมาอยู่ตรงนี้นะ
ถ้าผีมานะ
เอา
กุญแจเนี่ย
กุญแจทิ่มตา
ทิ่มเบ้าตามัน โอเคทุกคนตอนนี้เหมือนเราได้กุญแจมาแล้วนะครับ
อืม
แต่ออกทางไหนนี่โอเค ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอเคเราเอากุญแจไปเปิดนะ น้องสาวเราน่าจะเข้าไปแอบในห้องนั้นอะ
ห้องอ๋อห้องที่ล็อกอะนะ
ห้องสุดท้ายใช่ใช่ โอเคพี่มาแล้วนะ
พี่มาแล้วน้องเอ้ย
พี่มาแล้วพี่มาพร้อมกับกุญแจแล้วน้อง
จะมาไข
โอเค โอเคเปิดประตู ไหนอะ
อุ้ยอ๋อนี่ห้องเก็บของอะเนี่ย
แล้วน้องเราจะอยู่ในห้องเก็บของเหรอวะ
มาแอบเลยที่นี่อะ
เฮ้ย ตู้ เก้าอี้ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะ
เป็นโรงอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เหมือน
อ๋อ
หีบเหรอ
พี
หีบเอาไว้เก็บของว่ะทุกคน อ้าว
ตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาของน้องนี่ว่ะ ตุ๊กตาน้องอยู่นี่
แล้วน้อง
แล้วเสียงอะไรเมื่อกี้ เสียงอะไร เสียงอะไรอ่ะ โอ้ย และนี่คือเกมตัวอย่างแค่ demo นะเว้ย
โหเมื่อกี้คือพ่อโดดไปดึงหลายรอบอะ
ผมโดดเป็น
<laughs> จิงโจ้อะ
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
ฟังกันเลยครับผม
ถ้าเขาสร้างเกมเต็มมาแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่นอีกทีนึงนะ
อืม
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยไปละวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
เจอกันครับ
สวัสดีครับผม